ยอมรับค่ะ เป็นตำรวจควบคุมฝูงชนครั้งแรก เพราะมีคำสั่งให้มา นี่ขนาดหนูเป็นผู้หญิงนะคะเนี่ย อะไรดีๆ พี่น้องประชาชนก็จัดมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีๆ ถุงเท้า หรือแม้กระทั่งยากันยุง เป็นคนที่ต้องเข้าส้วมบ่อยค่ะ รถส้วมเคลื่อนที่เป็นอะไรที่สะดวกและใช้บ่อยที่สุด ทุกครั้งที่ไปถ่าย ไม่ว่าจะถ่ายหนักถ่ายเบา ก็จะมีคนฝากมาบอกว่าทำไมก็ชัดชัด นี่ขนาดในส้วมนะคะเนี่ย ไม่รู้จะบอกไงนะคะ ขนาดตำรวจหญิงยังอยู่ได้ ตำรวจชายสู้ๆนะคะ
ขออนุญาตครับ
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้พวกเราเข้าโรงพยาบาลหนึ่งนายแล้วครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมผมไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้คุณจัดชุดทีมชุดเจรจาไปเจรจาพวกมัน
แต่ว่าครับเจ้านายครับ
ยังไงไม่มีแต่ เราต้องเริ่มจากการเจรจาก่อนบ้านเมืองเรามันวุ่นวายเพราะไม่มีการเจรจา แล้วยังไงรายงานให้ผมทราบทันที
มันไม่ยอมเจรจาครับ แต่คนของเราต้องเข้าโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายแล้วครับ
อาการล่าสุดเป็นไงบ้าง
อาการดีขึ้นแล้วครับ แต่มีแนวโน้มว่าจะแย่ลงและจะแย่ลงเรื่อยๆครับ
ไอ้พวกนี้ เรามารักษาความสงบให้พวกมันใช่แล้วกลับมาทำลายพวกเราอีกแล้ว
แบบนี้เรายอมไม่ได้ครับเจ้านาย เราอยู่ของเราดีๆนะยี่ตั้มแต่มันมาทำร้ายเราก่อน หรือปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆ เราคงแย่ครับโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน เรายิ่งแย่มากกว่านี้
เรื่องนั้นพี่ทราบดี เราต้องเริ่มจากเบาไปหาหนัก
จากเบาไปหาหนัก <laughs> ผมว่าเราสบายดีกว่าครับนาย เรามีแต่มือเปล่าๆเราเอามันไม่อยู่ แต่มันก็ยังไม่อยู่กับนาย
เจ้านายครับ ผมได้รับรายงานเพิ่มเติมมาว่า ตอนนี้มันไม่ได้ทำร้ายเราเฉพาะจุดที่เราปฏิบัติหน้าที่ครับ มันเข้ามาทำร้ายเราถึงในโรงนอนเลยครับ
เริ่ม แล้วตอนนี้มันก็เข้ามาในห้องเจ้านายแล้วครับ มันเข้ามาได้ไงวะ
ผมว่าน่าจะเป็นตอนที่ผมเปิดประตูเข้าออกครับเจ้านายครับ
พวกเองพูดสไลด์เรื่องอะไรกันแน่
สลายการ
สถานการณ์ยุงยุงครับ
ตำรวจไทยนั้นไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งตำรวจคอฝอยยิ่งโคตรอึดเลยครับ
ยอมรับเลยครับว่ามากฟครั้งแรก สมัครใจมา ไม่ต้องมีคำสั่ง
จะกินนอนที่ไหนเราอยู่ได้หมดละครับ เรามีเต็นท์คู่ใจ เปิดมาปุ๊บเด้งมาปั๊บ ยุงยุงบินชุม บินบินวนวนพวกเราก็ต้องทนเพราะประชาชนเขายังสู้
ทั้งระเบิดทั้งปืนเดินมาแล้ว ภาษาอะไรกับแค่ยุง ความอึดของตำรวจไทย